ครับ สวัสดีครับนายฮ้อยเผือกไม่แล้วครับผมมื้อนี้
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าว
แม่น้องมาละจ้า
เฮ็ดหยังล่ะครับ คุณแม่มื้อนี้
นี่ ไปตลาดไปพ้อผักกาดหินจ้ะผักกาดหน่อย
อ๋อผักกาดหิน
จ้า
ผักกาดซอยบ้านเฮานี่ล่ะ
จ้า
อันหินนั่น
ก็เลยว่าจะคั่นส้มให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อ๋อจะคั่นส้ม
จ้าส้มผักหอมเฮาก็คั่นแล้วค่ะเนาะมานี่
อ๋อ
ผัก กาดน้อยผักกาดหินนี่เฮายังบ่ทันได้คั่นเนาะค่ะเนาะ
ใบซอยๆครับท่านผู้ชมกินกับป่นก็แซ่บ
จ้า จ้า งามงามจ้า
เครื่องปรุงมันมีอย่างแน่คุณแม่เอาโชว์ให้มันเบิ่งด้วยบัดนี้
จ้าเครื่องปรุงก็มี น้ำใส่เขาเนาะคะน้ำเขามาเนาะ
น้ำเข้ามาหรือน้ำเต้าเขานั่นเอง
น้ำเขามาน้ำใส่เขาจ้ะ น้ำซาวข้าวแล้วก็ ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวข้าวหนึ่งแล้วนะคะเนาะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็เกลือจ้ะ
เกลือ
แล้วก็ชูรสจ้ะ
มะพริก
แถมด้วยลูกโดดจ้ะ
ลูกโดดเอาใส่ตอนนั้นเฮา
จ้ะเวลาเฮาคั้นแล้วจ้ะ
คั้นแล้ว
ขาดมะเขือเหลืองจ้ะ
อ๋อ
เขือเหลืองฝนตกแห้งเลยบ่กล้าลงตลาดจ้ะ
อ๋อ อ่ะอันดับแรกเฮ็ดจังไดครับผม
อันดับแรกเราเอา ผักกาดมาล้างก่อนนะคะเนาะ
อ๋อ
ก็ล้างแล้วว่ามื้อเช้านี่รอบนึงแล้วจ้ะ ล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ อีกจักรอบก่อน ผักกาดนี้มันต้นน้อยเฮาบ่ต้องตากแดดก็ได้จ้ะ เฮาคั้นแล้วมันก็สิหยอบเลยค่ะเนาะ
ปกติกันเป็นผักกาด เขียวปีมันนี่เพิ่นสิตากแดดก่อนเด้เนาะ
จ้ะ
ให้มันหยอบก่อน หรือยุบก่อนเองครับภาษาอีสานก็เอิ้นหยอบ
จ้ะ
มันเหี่ยวนั่นเอง
ล้างอีกจักรอบก่อน
อ๋อ
มั่นใจเพราะว่ามื้อเช้าเฮาล้างไว้แล้วก็กลัวสิค่ำเนาะ งามงามจ้ะ โอ้ยสวยอยู่
เป็นวิธีการถนอมอาหารของบ้านเฮาอีกแบบหนึ่งคือ พอเฮากินแล้วมันเหลือจากการที่เฮากินเฮาก็มา เฮ็ดส้มไว้กินเฮ็ดส้มผัก
จ้ะ
มันส้มผักก็มี หลายส้มผักส้มผักเสี้ยนก็มีส้มผักกาด
คันเฮาสิกินสดๆเฮากินกับป่นกับแจ่วก็ได้เนาะจ้ะเนาะป่นปลา
ส้มผักบัว
แจ่วบองนี่ก็ได้จ้ะ
ส้มผักบัวส้มผักเสี้ยน
กินกับป่นกับแจ่วกับส้มตำจ้ะ
โอ้ยหลายส้มผักบ้านเป็นภูมิปัญญาของคนบ้านเฮา
จ้ะ
เป็นการถนอมอาหารในแบบนึงเอาไว้กินหลายมื้อ
จ้ะ
แต่ผักกาดนี่คันมันเป็นแล้วมันก็ อยู่ได้บ่โดนหรอกครับมันเปื่อยไว มันบ่คือผักเสี้ยนคันผักเสี้ยน
คันมื้อนี้มื้ออื่นก็กินได้จ้ะ
คันผักเสี้ยนน่ะโอ้ยเก็บไว้ได้โดนเติบอยู่เด้
ผักเสียนได้โดนก็มูจ้ะ เพราะเป็นผักที่ เสียยากจ้ะบ่ค่อยนี่
แฮ่งมีตู้เย็นทั้งมื้อนี้พอเอาคั้นส้มผักแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไว้แฮ่งได้กินโดน เพราะว่ามันสิลดอาการเป็นความเป็นเปรี้ยวของผักได้
ปกติถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมนำได้จ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนก็ตกบ่ได้ ลงหาผักหอมมาเพิ่มอีก เดี๋ยวมื้ออื่นจะใส่มะเขือเหลืองมา ใส่จักหน่อย เทน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ใบใหม่มันหล่น แล้วเราก็มาตัดออกอีกจักหน่อย ตัดหม่องมันแข็งออกจ้ะ แต่ผักมันอ่อนดีดี มันยาว ตัดออกสักหน่อยนึง จ้ะ
เฮาก็บ่เอาโลดมันกรอบดีแล้วล่ะ
จ้ะ
มันกรอบดีแล้วล่ะยามมันเป็น ยำกรอบกรอบกรอบโลดนะ
เอาออกจักหน่อยกัน ตัดออกจักหน่อยกัน คั่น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  แล้วก็เอา น้ำเข้ามาใส่พร้อมมื้ออื่นก็กินได้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิหาเนี่ยมากินกับส้มผักเนาะว่าสิเฮ็ดอิหยัง
สำหรับน้ำข้าวมันนี่มันก็เป็นตัวที่เร่งปฏิกิริยาในการ
จ้ะ
เฮ็ดให้ผักเปรี้ยวไวเพราะว่าในตัวข้าวมันมันสิมี พวกไอ้ เมือกของเขาอยู่เมือกของเขานี่ก็เป็นสารคาร์โบไฮเดรตอีกแบบหนึ่งที่ ทำปฏิกิริยากับแป้ง ดังนั้นมันจะเฮ็ดให้เปรี้ยวไวครับผม คันสำหรับ
กินสดๆก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ
คันสำหรับท่านผู้ชมที่บ่ต้องการใส่เขา
ผักอันนี้
บ่ต้องการใส่เขามาก็ได้ครับผมเพราะว่า อันเฮาใส่เขามามันก็เปรี้ยวๆไว้ อันเฮาบ่ใส่มันก็สิ
บ่ใส่ก็บ่หอมเด้ล่ะ จ้ะ
มันก็สิบ่เปรี้ยวไวปานใด
มันก็บ่เป็นส้มผัก จ้ะ
อาศัย การเป็นธรรมชาติของ ให้มันเปรี้ยวโดยธรรมชาติครับผม แต่ทีนี้เฮาคือเฮาเร่งปฏิกิริยาคือ ให้มันเปรี้ยวขึ้นก็เลยใส่น้ำเข้ามา อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านบ้านเฮา มาแต่โบราณโบราณแหละครับผม เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวคั่นกันเนาะค่ะเนาะ
ตอนนี้ขยำเลยติ
จ้ะ ขยำเลยจ้ะ
อ๋อ
เปิดน้ำใส่จักหน่อยกัน มันจังขยำง่าย
พอเฮาขยำนี่เฮาเอาน้ำที่เฮา
อันนี้เฮาบ่ได้ตากจ้ะเฮาบ่ได้ตากแล้วก็ผักอันนี้มันกินมันแห้งเฮาต้องล้างหลายๆน้ำจักหน่อยจ้ะ
เปิดได้นะ อ๋อ คนไทยก็มันฉุนนั่นเอง
จ้ะมันฉุนจ้ะ
คำบ้านเฮามันนั่น มันหินเพิ่นว่า
จ้ะ
ผักกาดเขาเรียกผักกาดหิน
กาดหินจ้ะ
คนไทยก็เอิ้นผักกาดฉุน แต่หากผมมักได้กินแล้วผมว่ามันแก้หวัดดีแล้วผักกาดหินนี่คือมันเฮ็ดให้เฮานี่ จมูกโล่ง
คันมีผักแป้นก็ใส่ผักแป้นก็ได้เด้อจ้ะ
มันไว้ถ้าใส่ต้นบัวต้นหอมบัวหอมยังไงต้นหอมมันก็ได้
จ้ะ เฮาเอาไว้เฮาก็กินบ่ทันเนาะคันเฮาต้องคั่นสมไว้มันก็ได้
การต้มว่าเขา
กินหลายมื้อจ้ะ
ยิ่งทุกมื้อนี้ยังมีตู้เย็นนะตาเอาเขาไว้ในตู้เย็นเขาก็ได้กินแบบเป็นอาทิตย์นะครับ
จ้ะ
ว่าลดการที่ ให้ผักเปรี้ยวได้
จ้ะ เดี๋ยว เย็นน้ำออกก่อน น้ำเขียว เลยจ้ะ
โอ้
จ้ะ
บ่แต่ไงเฮา ยินน้ำอันที่มันฉุนนี่แหละออก
จ้ะ
ให้มันเกิดการคายตัว ความฉุนมันออกไป
เดี๋ยวคั่นอีกแค่สองน้ำกันนะคะเนาะกินมันยังแห้งอยู่จ้ะ นวดเข้าไปคั่นเข้าไปกัน
แต่ว่าผักกาดพวกนี้บ้านเฮานี่เพิ่นมากินแต่ต้นน้อยๆแบบนี้เนาะ
จ้ะกินแต่ต้นน้อยๆจ้ะ
เพิ่นบ่ค่อยกินต้นใหญ่เด้เพิ่นบ่ค่อยให้มัน ใหญ่ปานใดดอก
อันนี้เฮาเอามาออมใส่ไก่ใส่หมูก็แซ่บแล้วจ้ะ
แซ่บอยู่ เพิ่นมากินแต่ต้นน้อยๆจักประมาณคืบสองคืบ
เดี๋ยวมื้อรุ่นสิออมใส่ไก่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น้ำยังเขียวอยู่เนาะ กัน
ผักกาดนี่มันแปลกนะมันมีความกรอบในตัวเนาะ
กรอบจ้ะ
กรอบ
ผักอื่นคันว่าแช่น้ำแข็งบ่กรอบเด้อันนี้ผักนี่มันกรอบไปในตัวเนาะ
อ่า
น้ำเขียวยงๆเลย เอาอีกจักน้ำกันเนาะ คั่นให้มองนี่มันแตกกันจ้ะ กบแตกกันกบนิ่มจักหน่อย
อันนี้เฮ็ดง่ายๆครับท่านผู้ชม
จ้ะ
บ่ได้ยากดอกขั้นตอนก็ง่ายๆแต่ก็ว่าคันมีแดดมีหยังนี่นะเฮาก็ตากแดดก็ได้
อันนี้ผักมันอ่อนเขาก็ต้องตากก็ได้จ้ะ
อืม อันพวกผักกาด
ครับเขียวปีก้านใหญ่ๆเขาต้องตากให้มัน
เขียวปีพวกนั้นน่ะ เออ
เหี่ยวจ้ะแล้วก็เขาก็มาทุบก้านมันซะก่อนอันนี้มันก้านน้อยจ้ะ
อ่า
เขาคั่นซื่อๆมันก็แตก
แต่พวกสมพวกเตียนพวกนั้นต้องตากแดดเด้ผมบ่ตากบ่ได้พวกไอ้พวกนั้นพวกเตียน
จ้ะ น้ำนั้นเขียวอยู่เนาะเอาอีกจักหน่อยกัน
ต้นหอมต้นนี้ เขาต้องเฮ็ดก็บ่ต้องมัน ตากหรอก มาเฮ็ดสไตล์เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับผม
จ้ะ
ต้นหอมก็ได้
เด็ดกับ ปัจจุบันเราหาผักแป้นมาคั่นใส่เนาะ ผักแป้นเพิ่นเอิ้นผักอิหยังก็ฮะ กุ้ยช่ายบ่
คนไทยเขาไปเฮ็ดอันคือชายล่ะผักแป้งนี่
จ้ะกุ้ยช่ายผักน้อย
แต่ว่ามันหักสิ หายากกะที่ผักแป้นคือคนบ่ค่อยปลูกแล้ว
จ้ะ
คันนั้นผักเสียนก็ สมัยตะกี้ก็บ่ปลูกแล้วครับอัน บ่ถ้าง่ายพวกงัวพวกควายมันไปขี่ตามมัน หัวตามสวนน่ะมันขี่หม้องใดอันปลูก ไอ้คอกไปหม้องใดก็มันก็ขึ้นอยู่หม้องนั้นล่ะไปหาถอนเอาโลด
อ่ะ เฮาล้างน้ำซื่อๆแล้วกันเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมีแต่ปลูก
กินเริ่มหมดแล้วจ้ะ
อืม
กินฉุนเริ่มหมดแล้วจ้ะ
น้ำ น้ำก็เริ่มสีจางแล้ว
จ้ะ
อ่า
เศร้าหืนเนี่ยแหละจ้ะ
อ่า
บ่ฉุนแล้ว
คันเฮาคั้นไปหลายมันก็เละเด้คุณแม่
จ้า
อ่า
พรุ่งนี้กินได้เลย
เอาตรงนั้นตรงนึงก็ให้มันพอมันมีความเปรี้ยวแล้วความฉุนมันก็สิหายครับท่านผู้ชม ความฉุนมันก็สิหายพอมันมีความเปรี้ยวมาตัดแล้ว
ต่อไปเราก็สิคั่นนะคะเนาะว่าสิเอาหยังใส่แน่
ขั้นตามแบบบ้านเฮาก็บ่ต้องใส่ ถุงหมอกถุงมือเลยท่านผู้ชมเอามือนี่ล่ะ ยุ้มโลด
ถุงมือมันใส่ยากก็จะเวลาคั่นมันคั่นบ่ฮู้นี่
นะ
ต่อไปคือ ขาดบ่ได้จ้ะชูรสจักหน่อยกันจ้ะ ชูรสสักหน่อย เกลือให้ออก เค็มนิดๆจ้ะ
เอาแค่นี้เอาจัก
เพราะว่าเราสิได้แช่น้ำอยู่จ้ะ
อ๋อเอาจักสองช้อนเนี่ยไป
จ้ะสองช้อน
เกลือ ผม
แล้วก็
ผักประมาณโลนึงนี่ครับ
ข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วครับปล่อยให้เย็นจักหน่อย ข้าวเหนียวที่นี่แหละเป็น
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งแล้วจ้ะ
หนึ่งแล้วนี่แหละเป็นก้อนเป็นก้อนนี่แหละครับผม ไอ้ตัวนี้คือเป็นตัวที่ทำให้ปฏิกิริยาให้เกิดเร็วขึ้นคือเร่งปฏิกิริยาขึ้น
จ้ะ
ในการที่เฮ็ดให้ ผักมันเปรี้ยวขึ้นครับผม
คันเฮาใส่มันสิหอมเม็ดข้าวนะคะเนาะหอมข้าวนำ
บอกได้ไงมันคือมันเป็นยีสต์นั่นเอง
จ้ะ
แต่แม่นั่นเฮามักเราสาโทก็ ตัวนี้คือไปเพิ่ม อาหารให้ยีสต์เพื่อให้ยีสต์ทำงาน เฮ็ดให้ ปฏิกิริยาของ ส้มผักเกิดขึ้น เดี๋ยวมื้อหน้าคันได้ยีสต์เหล่าสาโทมาที่สาธิตการเฮ็ดเหล่าสาโทให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวคั่นก่อนค่ะเนาะ คั่นให้ เครื่องเข้ากันกัน
ประเทศกินนี่ย่านถูกจับก็เลยว่านี่สิเฮ็ดแบบ
ให้เกลือให้ชูรสเข้ากันกัน
เฮ็ดสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แต่ หอมแล้วดิ ถือกินข้าวแล้วเริ่มหอมแล้ว
โอ้ยเมื่อท่านได้เป็ดออกมาบ่เลย
มันหอมเนาะ
มันหอมซื่อๆ
หอมซื่อๆแต่มันบ่ได้เป็น
แต่วิธีของบ้านเฮาในการเฮ็ดส้มผักเฮ็ดส้มงัวส้มหมูบ่ส้มหยังก็ได้บ่ใส่มือเท่านั้นแหละครับมันบ่สวมถุงหมวกถุงมือหรอก มันก็ใส่แบบนี้แหละ
เดี๋ยวซิมเบิ่งว่าน้ำมันเค็มบ่ ใส่อีกจักหน่อยก่อนจ้ะเพราะว่ามันสิมีน้ำ นี่อยู่ เราสิเอาน้ำแช่อยู่เกลือจ้ะ
เอาน้ำมาเข้าแช่อยู่
จ้ะ ให้มันออกเค็มน้อยๆจ้ะ
เอาออกแค่นิดๆ
เค็มนิดๆ ขอเขาอีกจักหน่อยก่อน
เอาใส่เบิดหรอคุณแม่น่ะ
จ้ะ
มันบ่หลายปานใดหรอก ให้เพิ่นเห็นเม็ดข้าวอยู่นะมันค่อยงาม
บ่ผักอันนี้เราต้องคั่นใส่ข้าวอีกแล้วจ้ะ เอาลูกโดดใส่ก่อนลูกโดดให้มัน
อ๋อนี่สาเหตุที่เฮาเอาลูกโดดใส่ที่หลังก็คือว่าเฮาเอาไว้กินกับแกล้มนั่นเองมันเนี่ยมันเป็นแล้ว
จ้า
บ่ต้องหาลูกโดดอีกย่างก็ม้วนเข้าปากไปเลยครับผม ส้มผักนี่แก้มของเหล่าขาวนะครับเข้ากันเนี่ย
เหล้าขาวก็ได้ กับแกล้มก็ดีกับข้าวก็ได้ เดี๋ยวเฮาหาแนว เก็บให้มันมิดชิดพอสิปิดฝาได้ก่อนค่ะเนาะ
เอาขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วคุณแม่
จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า
อ๋อเรียบร้อยแล้วติ
เอาเข้าไปข้างล่างกัน เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่น้ำ ซาวข้าว น้ำซาวข้าวหรือน้ำข้าวหมานี่เอง
น้ำเส้าเขาน้ำหรือน้ำเขามาบ้านเฮาเอิ้นน้ำเขามานะครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
น้ำเขามานี่มีประโยชน์เด้ สระผมก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ สมัยโบราณตะกี้ ใส่สระผมใส่ เป็นครีมนวดในตู้เฮ็ดให้ผมนุ่มสลวย เป็นเลย
สุดท้ายจ้ะ
น้ำเขามา
น้ำเข้ามาจ้ะ ใส่พ่อดีกับ
อ๋อ
นี่จ้ะ พอดีกับ ผักจ้ะ
ใส่พอดีกับผักเลยมั้ย
จ้ะ
เอา
จ้ะ นี่แหละค่ะ
เดี๋ยว
หน้าตาของ
ส้มผัก
ส้มผักจ้ะ
ส้มผักกาดหินเนาะ
จ้ะส้มผักกาดจ้ะ
ส้มผักกาด ครับหน้าตามันจะเป็นนี่ครับผม
จ้ะเหมาะสำหรับเป็น กับข้าวก็ได้จ้ะหรือว่ากับแกล้มก็ได้จ้ะเหล้าขาวยังถือกันดีคักเนาะ
อ๋อครับครับครับ
จ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
ว่ามันเป็นจังไดมันบ่ครับผม
จ้ะว่าเป็นจังไดล่ะสิได้กินกับหยังมื้ออื่น
หน้าตามันเป็นสีเนาะ ครับผม
สั่นเฮาก็ปิดฝาไว้กันค่ะเนาะ
ห้องกับปิดฝาไว้ก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิมาเปิดให้ ท่านผู้ชมเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดตามที่เฮ็ดมาแล้วครับผมครับ ขอบคุณครับ ซอยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นะครับเด้อขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า